อันนี้จะเป็นตอนสุดท้ายของบทที่เป็นประวัติและความสำคัญนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการหมักมีอะไรบ้าง หลักๆก็คือสามอย่างก็คือจุลินทรีย์ อาหารเลี้ยงเชื้อ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ จุลินทรีย์เนี่ย อันนี้จะ เกริ่นไปแล้วในสไลด์ก่อนหน้านะคะ ว่าคุณสมบัติต้องคงที่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลง การหมักทุกครั้งผลิตภัณฑ์ต้องได้หน้าตาเหมือนเดิม การเจริญเติบโตรวดเร็วมีปริมาณมาก ไม่ก่อโรค แล้วก็ให้ผลิตภัณฑ์ในปริมาณที่มากพอ แล้วก็รวมถึงบางสายพันธุ์เนี่ยควรจะต้องปรับปรุงสายพันธุ์ได้ด้วยนะคะ อันที่สองคือ อาหารเลี้ยงเชื้อควรจะมีราคาถูกเมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์ มีในปริมาณมากหาได้ง่าย ยิ่งถ้าใช้ของเหลือทิ้งได้เนี่ยก็จะดีมากเลย กับอันที่สามนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยหนึ่งเลยก็คือต้องสามารถนำมาแยกได้ แยกออกจากกระบวนการผลิตได้ แยกออกจากสารอื่นๆในถังหมักเราได้นะคะ มีการทำบริสุทธิ์ได้ง่ายนะคะ รวมถึงต้องมีมูลค่าสูงด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะ สำคัญของ แต่ละปัจจัยนะคะ ทั้งจุลินทรีย์อาหารเลี้ยงเชื้อแล้วก็ผลิตภัณฑ์ ชนิดของการหมักที่มีความสำคัญทางการค้านะคะ การหมักที่มีความสำคัญทางการค้าเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสี่อันหลักๆนะคะ ขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ทางการหมักที่ได้นะคะ อย่างเช่นอันแรกนะคะ ผลิตภัณฑ์เป็นตัวเซลล์ ยกตัวอย่างเช่นการหมักยีสต์เซลล์ก็ได้ยีสต์เซลล์ออกมานำไปใช้ในอุตสาหกรรมขนมปังหรือเอ่อ ทำเบียร์หรือไวน์ต่อไปนะคะ สอง กระบวนการหมักที่ได้ผลผลิตเป็นเอนไซม์ ได้เอนไซม์ออกมาเราสกัดเอนไซม์ออกมาแล้วนำไปใช้ต่อในอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่น ให้จุลินทรีย์ผลิตเอนไซม์กลูโคสไอโซเมอเรสให้เรา เอนไซม์นี้นะคะจะสามารถเปลี่ยนน้ำตาล กลูโคสให้กลายเป็นเป็นฟรุกโตสได้ ซึ่งน้ำตาลกลูโคสเนี่ยมีราคาถูกมากกว่าน้ำตาลฟรุกโตส แล้วก็ น้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยจะมีความหวานมากกว่าน้ำตาลกลูโคสหรือซูโครสเนี่ยประมาณ สองถึงสามร้อย เท่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนกลูโคสไปเป็นฟรุกโตสได้ เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงขึ้น แต่กระบวนการหมักเนี่ย เราไม่ได้ใช้จุลินทรีย์เข้าไปหมัก กลูโคสโดยตรงนะคะ เราเอาเอนไซม์กลูโคสไอโซเมอเรสที่ผลิตจากจุลินทรีย์เนี่ยเราค่อยไปเปลี่ยนกลูโคสไปเป็นฟรุกโตสอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นการหมักแบบนี้เราจะถือว่าเราได้ผลิตภัณฑ์เป็นเอนไซม์จากจุลินทรีย์นะคะ แบบที่สามเป็นการหมักที่ได้สารประกอบต่างๆจากจุลินทรีย์โดยอาจจะเป็นสารประกอบปฐมภูมิหรืออาจจะเป็นสารประกอบทุติยภูมิก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นสารที่หมักได้ก็มีพวก ยาปฏิชีวนะนะคะ antibiotic ต่างๆ พวก food additive ต่างๆ กรด amino acid ต่างๆ แอลกอฮอล์หรือแม้กระทั่งสารเคมีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรดอินทรีย์หรือว่าเป็นพวกตัวทำละลายต่างๆนะคะ อันนี้จัดว่าเป็นสารที่ผลิตได้จากจุลินทรีย์ อันที่สี่ การหมัก ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเราเรียกมันว่า bioconversion bioconversion นะคะ อันนี้จะใส่สารตั้งต้นลงไปเพื่อให้เซลล์ของเราเนี่ย จุลินทรีย์ของเราเนี่ยเปลี่ยนสารตั้งต้นให้กลายไปกลายไปเป็น product นะคะ แต่อันที่สี่เนี่ยจะมีความต่างจากอันอื่นตรงที่มันเปลี่ยนสาร A ไปเป็นสาร B แต่ว่าสาร A เนี่ย ไม่ได้ไปผ่านกระบวนการเมตาบอลิซึมของมันนะคะ ในตัวเซลล์จะมีเอนไซม์บางอย่างที่สามารถเปลี่ยนสาร substrate ของเราให้กลายไปเป็น product ได้ เราเรียกกระบวนการหมักแบบนี้ว่าเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างของสารหรือเรียกอีกอย่างว่า bioconversion นะคะ ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่ผลิตโดยจุลินทรีย์เนี่ย อันดับแรกเลยความสำคัญของมันก็คือเราต้องสามารถนำมาแยกแล้วก็ทำให้บริสุทธิ์ได้ง่าย นอกจากนี้ต้องมีมูลค่าสูงกว่าสารตั้งต้นของเราด้วยนะคะ ถ้าสารตั้งต้นมีมูลค่าสูงกว่าเราไม่จำเป็นต้องหมักแล้วนะคะ เราก็ขายสารตั้งต้นเลยนะคะะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้เนี่ยหลักๆคือ หนึ่ง ต้องแยกให้บริสุทธิ์ได้ สอง ต้องมีมูลค่าสูง เช่น อาหารหมัก เช่นซีอิ๊วผักดองเนยแข็งนมเปรี้ยว อย่างเช่นนมเปรี้ยวเนี่ยนะคะ ราคานมเปรี้ยวก็จะแพงกว่านมจืดธรรมดาเนาะอ่ะอย่างเช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ สาเกไวน์เบียร์เหล้าขาวบรั่นดีวิสกี้ ยกตัวอย่างเช่นไวน์ ถ้าเป็นน้ำองุ่นก็จะราคาถูกหน่อย แต่พอเป็นหมักเป็นไวน์แล้วเนี่ยราคาก็จะแพงขึ้นนะคะ พวก baker's yeast ต่างๆ โปรตีนเซลล์เดียวต่างๆ ที่นำมาใช้เป็นสารเพิ่มเติมสารอาหาร รวมถึงพวกปุ๋ยยาฆ่าแมลง วัคซีนสารต่างๆเนี่ย จะเห็นว่าพอผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่ได้เนี่ย มันจะมีราคาสูงกว่าสารตั้งต้นที่เราใช้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ การเปลี่ยนสารตั้งต้นให้กลายไปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ โดยใช้จุลินทรีย์แต่ละชนิดกัน ในตัวอย่างในสไลด์เนี่ย สารตั้งต้นเราคือกลูโคสนะคะ กลูโคส ทีนี้กลูโคสก็จะผ่านไกลโคไลซิสได้มาเป็นกรด pyruvic acid ทีนี้เชื้อแต่ละกลุ่มเนี่ยจะเปลี่ยน pyruvic acid ไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น ตัวแรกนะคะ Propionibacterium เนี่ยเปลี่ยน pyruvic acid ให้กลายไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับ propionic acid ได้กรดโพรไพโอนิกออกมา กรดโพรไพโอนิกเนี่ยเขาไปใช้ในการ ทำให้ชีสเนี่ยมีกลิ่นรสมี flavor ที่เราต้องการเป็นการเป็นการตกตะกอนชีสแล้วก็หมักชีสไปพร้อมๆกันนะคะ ได้ Swiss cheese ออกมา อ่าตัวอย่างที่สองก็คือเป็นพวกเชื้อรากับพวก lactic acid bacteria นะคะ เช่น Aspergillus Lactobacillus Streptococcus พวกนี้จะสามารถเปลี่ยนไพรูวิกนะคะ ให้ไปเป็นกรดแลคติก กรดแลคติกก็สามารถนำไปใช้ผลิตชีส โยเกิร์ต หรือพวกซีอิ๊ว soy sauce ได้นะคะอ่ะอันนี้เชื้อแต่ละกลุ่มก็จะใช้สารตั้งต้นแบบหนึ่งเปลี่ยนไปเป็นผลิตภัณฑ์แบบหนึ่ง ผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่ได้ก็จะแตกต่างกันออกไปตามชนิดของเชื้อที่เราใช้นะคะ อันนี้ก็จะเหมือนสไลด์ก่อนหน้า อันนี้เป็นกลุ่มของจุลินทรีย์เนาะ Aspergillus หมักไพรูเวตได้ soy sauce Lactobacillus หมักไพรูเวตได้ lactic acid ได้ผลิตภัณฑ์สุดท้ายเป็นชีสและโยเกิร์ต พวก Saccharomyces ก็จะมีผลิตภัณฑ์สุดท้ายได้หลายอย่างนะคะ แต่ผลิตภัณฑ์ที่สร้างขึ้นก็หลักๆก็คือเอทานอลกับคาร์บอนไดออกไซด์ อันนี้ได้ผลิตภัณฑ์สุดท้ายเป็นเบียร์ ถ้าเอทานอลอย่างเดียวไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเป็นไวน์ หรือถ้าได้คาร์บอนไดออกไซด์อย่างเดียวก็จะเป็นการขึ้นฟูของขนมปังนั่นเอง แต่ทั้งสามอันนี้เนาะได้จากการใช้เชื้อตัวเดียวกันในการหมักนะคะอ่ะนอกจากนี้นะคะ การหมักยังแบ่งตามชนิดได้หลายชนิด ถ้าเราแบ่งการหมักตามความต้องการออกของออกซิเจนนะคะ เราจะแบ่งได้สองแบบคือ aerobic กับ anaerobic fermentation สองคำนี้อาจจะเคยเจอมาแล้วนะคะ ถ้า aerobic fermentation ก็คือการหมักที่ใช้อากาศใช้ออกซิเจน ถ้า anaerobic เป็นการหมักแบบไม่ใช้ออกซิเจน อันนี้เป็นตัวอย่างการหมักนะคะ เช่นกรดซิตริกกับกรดอะซิติกเนี่ยจะใช้การหมักแบบใช้อากาศ การหมักอะซิโตนหรือบิวทานอลเนี่ยจะใช้การหมักแบบไม่ใช้อากาศนะคะ ถ้าแบ่งการหมักตามสภาพการควบคุมการปนเปื้อนของเชื้อแบ่งออกได้สามแบบคือ septic semi-septic แล้วก็ aseptic technique เอาคำว่า septic ก่อนนะคะ aseptic เนี่ยทุกคนอาจจะเคยได้ยินคือปลอดเชื้อ แปลว่าถ้า septic ไม่มีอะข้างหน้าเนี่ยก็คือเป็นสภาพที่สามารถอาจมีเชื้อปนอาจมีเชื้ออื่นปนเปื้อนมาได้นะคะ การหมักแบบ septic fermentation เนี่ยคือการหมักในสภาวะเปิด ถังหมักเราอาจจะเปิดหรือบ่อหมักเราอาจจะเปิดเลย ไม่ได้ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนมากับวัตถุดิบหรืออาหารเลี้ยงเชื้อหรืออุปกรณ์ในการเลี้ยงนะคะ แต่เราใช้วิธีการปรับสภาพให้เหมาะสมกับจุลินทรีย์ที่เราต้องการ เช่น การหมักน้ำปลาหรือซีอิ๊วเราก็เติมเกลือลงไปเยอะๆ เชื้อชนิดอื่นโตไม่ได้ แต่เชื้อที่เราต้องการโตได้นะคะอ่ะแบบที่สองคือ semi septic fermentation อันนี้เป็นการหมักในสภาวะปิดเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อภายนอกให้ตกลงไปนะคะอ่า แล้วก็เราจะมีการปรับสภาพให้เหมาะสมกับจุลินทรีย์ของเรา ในขั้นตอนนี้เราอาจจะไม่ได้ฆ่าเชื้ออาหารเลี้ยงเชื้อทั้งหมดนะคะ แต่เราอาศัยว่าเราใส่การหมักในสภาวะปิด เพื่อไม่ให้จุลินทรีย์ภายนอกเนี่ยลงไปได้ และปรับสภาพให้เหมาะสมกับเชื้อของเรา อันนี้เขาเลยเรียกว่า semi-septic อันแรกเป็นระบบเปิด เปิดทั้งหมดเลยไม่ฆ่าเชื้อ อันที่สอง ไม่ฆ่าเชื้อแต่หมักในระบบปิด กับอันสุดท้าย aseptic technique fermentation นะคะ เป็นการหมักในสภาวะปิด วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างรวมถึงอาหารเลี้ยงเชื้อต้องผ่านการฆ่าเชื้อมาก่อน เพื่อไม่ให้มีเชื้อปนเปื้อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการหมักพวกยาปฏิชีวนะ หรือว่าสารเคมีที่มีราคาแพงต่างๆ วิตามิน growth hormone ต่างๆนะคะ พวกนี้เราจะใช้ aseptic fermentation ในการหมัก ถ้าแบ่งตามลักษณะหรือปริมาณน้ำในอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ เราจะแบ่งหลักๆออกเป็นสองแบบก็คือ solid state fermentation ชื่อบอกแล้วว่าเป็นสภาวะของแข็ง เพราะฉะนั้นการหมักแบบนี้เป็นการหมักบนอาหารแข็ง เช่นการหมักกรดซิตริกโดยใช้เชื้อรา หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอาถั่วมา นึ่งเสร็จแล้วใส่เชื้อราลงไปแล้วก็ปล่อยให้มันหมักนะคะ แล้วค่อย ไปสกัดเอากรดออกมานะคะ พวกนี้จะเป็นการหมักในอาหารแข็งหรือ solid state fermentation แบบที่สองคือ submerged fermentation นะคะ อันนี้เป็นการหมักในอาหารเหลวแบบที่เราคุ้นเคยกัน ถ้าเดินตามห้องแลบอาจจะมีเห็นว่า flask มีอาหารอยู่ แล้วก็มีการเขย่า flask อยู่ แบบนี้อาหารเหลวแบบนี้เราเรียกว่าเป็นการหมักแบบ submerged fermentation นะคะ ถ้าแบ่งสภาวะการเลี้ยงจะแบ่งออกได้เป็นสองแบบคือแบบ static คือตั้งอยู่เฉยๆ ไม่ต้องเขย่านะคะ ก็คือตั้ง flask ไว้เฉยๆ ให้เชื้อเจริญแล้วก็ผลิต สารของเราออกมา แต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งคือ shake flask fermentation คือการหมัก ที่มีการเขย่าร่วมด้วย หรือมีการให้อากาศเพิ่มด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะใส่ในเครื่องแบบนี้ที่เรียกว่า shaker นะคะ พอเปิดเครื่องเครื่องก็จะเขย่า flask ของเราตลอดเวลา นอกจากนี้นะคะ การหมักยังแบ่งตามลักษณะของกระบวนการที่ใช้ได้ออกเป็นอีกสามแบบ กระบวนการที่ใช้ แบ่งตามลักษณะกระบวนการที่ใช้นะคะ อันแรกก็คือ batch fermentation เป็นการหมักแบบไม่ต่อเนื่อง การหมักแบบครั้งเดียวเสร็จ เขาเรียกอีกอย่างว่าการหมักแบบกะก็ได้ batch fermentation นะคะ แบบนี้จะทำในระบบปิดมีสารอาหารจำกัด เมื่อเติมอาหารเลี้ยงเชื้อลงไปแล้ว เติมจุลินทรีย์ลงไปแล้ว เราจะไม่มีการเติมสารใดๆระหว่างนั้นลงไปอีกเลย เราจะรอให้มันหมักจนเสร็จแล้วค่อยเก็บเกี่ยวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ อันนี้คือ batch ใส่ทีเดียวเก็บทีเดียว แบบที่สอง fed batch fermentation อันนี้นะคะจะเป็นกระบวนการที่มีการเติมสารอาหารบางอย่างเพิ่มลงไประหว่างกระบวนการหมักเป็นระยะระยะ เพื่อให้จุลินทรีย์สามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ ก็คือ พอเริ่มการหมักไปสักระยะหนึ่งอาจจะมีการเติมอาหารหรือสารบางอย่างลงไป แต่เรายังไม่หยุดกระบวนการหมักนะคะ เรายังหมักต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อาจจะมีการเติมหนึ่งครั้งระหว่างการหมักหรือเติมมากกว่าหนึ่งครั้งก็ได้ การใช้ fed batch เนี่ยเราสามารถลดผล กระทบจากสารอาหารได้นะคะ บางครั้งสารอาหารที่เรานำมาใช้เนี่ยมันมีการปนเปื้อนมา เช่นเราใช้ของเหลือทิ้งใช้หางนมเป็นสารอาหารให้จุลินทรีย์ของเราเนี่ยมันมีสารเคมีอย่างอื่นปนเปื้อนมา ถ้าเราใส่ลงไปทีเดียวเลย มันอาจจะไปยับยั้งการเจริญของจุลินทรีย์ของเราได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆใส่ลงไปเพื่อลดผลกระทบจากการยับยั้งของสารที่ปนมากับอาหารเราได้นะคะ เราก็จะหลบมาใช้วิธี Fed Batch Fermentation แบบที่สามคือ Continuous Fermentation อันนี้เป็นการหมักแบบต่อเนื่อง มีการเติมอาหารใหม่ ลงไปอย่างต่อเนื่อง และมีการนำอาหารออกเก่าเอ่อนำอาหารเก่าจากระบบออกในอัตราเดียวกันตลอดเวลา คือเติมเข้า กับเอาออกเนี่ยจะเป็นอัตราเดียวกันตลอดเวลานะคะ จุลินทรีย์ที่โตอยู่ในนี้ก็จะเพิ่มจำนวนแบบต่อเนื่อง โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องของอาหาร อ่ะเรามาดูเทียบนะคะ batch fresh batch แล้วก็ continuous นะคะ batch คือใส่ทุกอย่างลงไปทีเดียวหมักให้เสร็จ แล้วค่อยเก็บผลิตภัณฑ์ทีเดียว fresh batch เริ่มหมักไปใส่ทุกอย่างก่อนนะคะ ใส่ไปเราพอเลี้ยงไปสักระยะหนึ่งก็มีการเติมสารอาหารหรือเติมเชื้อบางอย่างลงไประหว่างกระบวนการหมักก็ได้ อันนี้ fresh batch แล้วก็รอให้หมักจนเสร็จแล้วค่อยเก็บเกี่ยวผลิตภัณฑ์ กับแบบสุดท้ายแบบ continuous เป็นการหมักแบบต่อเนื่องนะคะ มีการเติมสารอาหารตลอดเวลา แล้วก็มีการดึงสารอาหารและผลิตภัณฑ์ออกจากถังหมักตลอดเวลาในอัตราเท่าๆกันนะคะ การหมักที่อยู่ในนี้ก็จะมีปริมาณเชื้อคงที่ไปเรื่อยๆ สารอาหารก็เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ถูกดึงออกไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ จะหมักแบบต่อเนื่องโดยไม่ปิดระบบเลย นะคะ เพราะฉะนั้นการหมักแบบสามแบบนี้ก็จะแตกต่างกันนะคะ อาอาจารย์ขอจบ บทแรกเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันในบทถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ